สวัสดีครับ อัปเดตอากาศกันวันนี้ครับพี่น้องวันที่จะมีฝนฟ้าคะนองและอาจจะมีลมกระโชกฮะเป็นของแถมมาทักทาย ทางภาคเหนือของไทยเราหรือตอนบนของไทยนะครับดูทรงโมเดลล่วงหน้านะฮะสัปดาห์หนึ่งแล้วประมาณวันที่ 20 หรือหลังวันที่ 19 ไปฮะ สัปดาห์หน้าอากาศก็จะเริ่มอลวนนะฮะ ฝนคะนองลมก็จะเริ่มฝนคะนองลมก็จะเริ่มมาทักทายหลายพื้นที่ฮะในทุกภาค ทั้งกลางอีสานตะวันออกและภาคใต้นะฮะ ไว้ใกล้ๆเรามาติดตามกันทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่แปรปรวนนี้อาจกล่าวได้ว่าน่าจะมาจากคลื่นลมบนนะคลื่นกระแสลมตะวันตกนะเป็นหลักล้วนๆและภาพที่พี่น้องเห็นในคลิปนั้นเป็นแนวคำตอบของคำถามของน้องคนนี้ครับ คำถามถามว่าพี่คลื่นลมบนปีนี้ทำไมสวิงลงมายาวนานมากผิดปกติฮะซึ่งก็ผิดปกติจริงๆนะครับ ตามภาพที่เห็นกันอยู่ในนั้นก็คือแนวลูกศร3สีแสดงถึงแนวการพัดและคงอยู่ของลมประจำปีที่เรารู้จักกันดีทั้ง3สายนะพี่น้องลมประจำปีคืออะไร ตอบแบบภาษาชาวบ้านเลยก็คือลมที่พัดในทิศทางเดิมอยู่ชั่วนาตาปีไม่มีเปลี่ยนแปลงนะหากเปลี่ยนเมื่อไหร่นั่นหมายถึงอะไรครับหมายถึงความผิดปกติ ของอากาศนั่นเองโดยลม3สายนี้จะมีประจำทั้งขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้นะครับทั้งสองขั้วนะฮะสายแรกเป็นลูกศรสีดำนั่นก็คือลมเจ็ตสตรีมหรือลมกดนะฮะ พัดจากซ้ายไปขวานะตามทิศทางการหมุนของโลกฮะเคลื่อนเร็วและแรงทำหน้าที่กักเก็บความเย็นขั้วโลกนะ และกั้นความร้อนจากลัติจูดกลางไม่ให้เข้าไปในบริเวณขั้วโลกนะวันใดหากสายลมนี้อ่อนแรงนะความหนาวก็จะหลุดรั่วออกมาสร้างความเดือดร้อนนะหนาวแข็งตายพร้อมกับภัยพิบัติหายนะจากพายุหิมะนั่นเองนะฮะ ตัดลงมานะครับพี่น้องนั่นก็คือลูกศรสีเหลืองนะฮะ คืออะไรครับนั่นก็คือเทรดวินหรือลมค้าตะวันออกฮะลมนี้เกิดจากอะไรก็จากความเย็นในพื้นที่เขตภูมิอากาศแบบอบอุ่นเหนือเส้นละติจูด30องศาขึ้นไป เห็นไหมครับ ไหลลงมาปะทะความร้อนฮะแล้วกลายเป็นสายลมพัดตะแคงฮะแบบมีแรงนะทิศทางเข้าหาเส้นศูนย์สุดตลอดเวลาจนเข้าเขตเรียกว่าเขตลมเขตโซนลมนิ่งนะ สายลมนี้เรารู้จักกันดีฮะเพราะวันใดมันแปรปรวนขึ้นมาก็จะเกิดอะไรครับนั่นก็คือเกิดเอนโซหรือปรากฏการณ์เอลนิโยหรือลานิญานั่นเองครับพี่น้องจำได้ไหมครับสายลมสุดท้ายที่เป็นคำถามของวันนี้ตามลูกศรสีขาวนั่นก็คือ คลื่นกระแสลมตะวันตกหรือสายลมที่เราเรียกกันง่ายๆว่า sub jet stream นะฮะรองจากไอ jet stream นะครับพัดเสมือนมีบทบาททำหน้าที่ควบคุมอุณหภูมิฮะ เช่นกันนะคล้ายๆกับ jet stream ลมบนขั้วโลกฮะ หากแต่ลายมันต่ำลงมาหน่อยก็คือพัดเริ่มตั้งแต่ละติจูดกลางนะครับเขตอบอุ่น40องศานะฮะวิ่งเข้าสู่เหนือเขตอบอุ่นหรือเขต Arctic Circle หรือเขตหนาวนั่นเองซึ่งดูจากละติจูดแล้วต้องพัดยังไงครับอยู่เหนือประเทศไทยแน่นอนในตามปกติของเขาวันใดหากเขาสวิงต่ำลงมาในเขตโซนร้อนหรือใกล้เส้นศูนย์สูตรก็จะเกิดอะไรครับเกิดปัญหาตามมาเช่นกันนั่นก็คืออากาศแปรปรวนฮะชวนให้ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกบ้างฮะ ให้หนาวเย็นบ้างครับเป็น anticyclonic แดดร้อนตอนกลางวันบ้างฮะจากอะไรก็ว่ากันไปในพื้นที่นั้นๆอันนี้พี่น้องรู้ดีกันอยู่แล้วใช่ไหมครับดังนั้นสาเหตุความผิดปกติครั้งนี้ที่มันมานานๆเนี่ยจากที่เราดูพื้นลมหรืออากาศในแผนผังของกระแสลมนะพี่น้อง ตามคลิปฮะ ตามคลิปนั้นก็น่าจะมาจากการแปรเปลี่ยนโดยองค์รวมนะของสายลมประจำปีทั้งหมดเลยนะไอ้3สายเนี่ยไอ้2สายแรกนะมันเปลี่ยนนะก็เลยทำให้สาย3มันว่ากันไปตามนั้นฮะโดยประการที่1นะครับ ประการที่1ตามผลที่ตามมาก็น่าจะมาจากลมค้าตะวันออกฮะซึ่งพัดแรงตลอดเวลาซึ่งก็อยู่ในช่วงลานีญาฮะเป็นเหตุให้มีความร้อนความชื้นสะสมอยู่แนวเส้นศูนย์สูตรมากผิดปกตินั่นเองครับ ประการที่2ฮะเกิดจากการสวิงไหลของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงในฝั่งขั้วโลกเหนือไหลลงละติจูดกลางมากผิดปกติฮะ จนกระทั่งมีผลพยากรณ์อากาศออกมาล่าสุดว่าตั้งแต่กลางเดือนมกราคมเป็นต้นไปนะฮะหรือประมาณวันที่ 20 เนี่ยครับสหรัฐอเมริกาก็จะอะไรครับจะโดน polar vortex หรือคลื่นความเย็นเข้าโจมตีครั้งหนึ่งตามภาพเห็นไหมครับพี่น้องนี่ผมมาให้ดูนะฮะนั่นก็คือการที่กระแสลมบน ลมวนนั้นน่ะขั้วโลกนั้นอ่อนแรงด้วยนะครับแล้วก็ ไหลลงมาผิดปกติฮะความเย็นประการที่3ก็เกิดจากอะไรครับเกิดจากความอ่อนแรงของความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่จะไหลลงมาในละติจูดที่ต่ำตามปกติฮะ ไม่ค่อยมีฮะหรือเกิดขึ้นน้อยฮะตรงไหนครับตรงขั้วโลกใต้นะครับเรียกว่าเกือบจะพิการไม่ค่อยไหลฮะไม่ค่อยไหลเข้าละติจูดกลางหรือไหลขึ้นมานะเมื่อเป็นเช่นนี้ฮะเกิดอะไรขึ้นครับอย่างแรกเลยในสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดขึ้นความร้อนครับ เข้าปกคลุมประเทศในแถบอเมริกาใต้โดยเฉพาะอาร์เจนตินาอุณหภูมิสูงเป็นประวัติการณ์อย่างไม่เคยเกิดมาก่อนในพื้นที่นะฮะ และล่าสุดเนี่ยวันเมื่อวานนี้เองนะคลื่นความร้อนก็ไหลเข้ายำออสเตรเลียนะจนมีอุณหภูมิสูงถึง 50.7 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวนะอยู่ยังไง 50 องศาร้อนนะครับนะ ทั้ง 3 ประการนี้ก็เกิดจาก การผันผวนของลมประจำปีทั้งสิ้นฮะจึงสรุปได้ว่าน่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้คลื่นกระแสลมตะวันตกนะฮะ ที่เคยพัดอยู่ข้างบนนะสวิงคอยต่ำผิดปกติและลงมานานเช่นกันนะฮะเหมือนลมเจตสตรีมหรือลมค้าตะวันออกนั่นเองครับ โดยทุกท่านดูโมเดลพื้นลมนะ500เฮกโตปาสคาลล่วงหน้านะพี่น้องอันนี้1สัปดาห์ต่อจากนี้ไปจนถึงวันที่23เนี่ยผมมาให้ดูสิครับ จะเห็นว่าคลื่นลมบนฮะ คลื่นลมบนเนี่ยคลื่นกระแสลมเนี่ยยังคงอยู่กับประเทศไทยตลอดเวลาเลยนะครับซึ่งไม่ค่อยมีนะครับแบบนี้โดยเฉพาะในวันที่20มกราคมเป็นต้นไปพี่น้องดูสิครับ คลื่นกระแสลมนี้นะครับพัดต่ำปกคลุมถึงภาคใต้ของไทยเรียกว่าพัดครอบทั้งประเทศเลยล่ะ ทีเดียวเลยนะครับพัดด้วยกำลังค่อนข้างแรงเสียด้วยฮะลักษณะเช่นนี้ฮะ ในช่วงเวลาที่จะถึงนอกจากดึกเช้าบ้านเรามีอากาศเย็นถึงหนาวนะบ่ายโดนแดดเผาแล้วปัจจัยต่อไปในการคาดหมายอากาศจะต้องดูอะไรฮะดูทรงลมนะลมมรสุมล่างนะฮะประกอบว่าทิศทางการพัดเป็นอย่างไรฮะหากลมล่างมีทิศทางพัดโดยนำความชื้นจากทะเลเข้าหาแผ่นดินก็จะเป็นเหตุทำให้แล้วทั่วทุกภาคก็ได้รับฝนฟ้าคะนองกันทั่วหน้าจากปรากฏการณ์นี้ ไว้ใกล้ๆเรามาอัปเดตกันอีกทีนะครับพี่น้องสำหรับทรงนี้ฮะโดยในวันนี้นะวันที่15มกราคมจนถึงวันที่17มกราคมนะครับอากาศก็จะเริ่มแปรปรวนทางภาคเหนือเป็นการชิมลางก่อน ซึ่งในวันนี้และวันพรุ่งนี้ฮะวันที่16นะฮะบ่ายค่ำก็จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองและก็จะมีลมกระโชกในบางพื้นที่นะส่วนใหญ่ก็เกิดในบริเวณจังหวัด แม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านลำปางลำพูนและก็จังหวัดตากนะครับ และในวันที่17นะฮะก็จะทอสก็จะเลื่อนไปนะฮะ ก็จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยนะในพื้นที่เหนือล่างได้บางส่วนและในจังหวัดอีสานบนนะครับส่วนใหญ่ก็บริเวณจังหวัดเลยหนองคายแล้วก็บึงกาฬนะครับ สำหรับภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้นะฮะอากาศยังคงทรงเดิมนะครับเย็นตอนเช้าแดดเผาตอนบ่ายนะฮะแล้วก็ให้ติดตามหลังวันที่19เป็นต้นไปพี่น้องอากาศก็จะเริ่มแปรปรวนจากการพัดของลมมรสุมล่างที่ผมบอกมาข้างต้นนะฮะผสานกับการครอบฮะ ครอบของคลื่นกระแสลมเต็มพื้นที่อาจจะมีฝนปนเย็นให้สุขภาพเป็นปัญหาได้นะฮะไว้ติดตามกันนะครับพี่น้องสวัสดีครับ